สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราก็มารีวิว ตัว UVC Disinfection Desk Lamp คือไฟตั้งโต๊ะของ Philips อันนี้จะเป็นตัวที่ฆ่าเชื้อ เป็นเป็นหลอดไฟแล้วก็เปิดไว้มันก็ฆ่าเชื้อหมดเลย ในในนี้ ในห้องอย่างเงี้ย เออแกะออกมาเป็นอย่างเงี้ยค่อนข้างจะดึงออกมาเลยนะครับนี่กล่องเปล่าก็วันเทียวิธีการแกะไม่ยากฮะที่ซื้อของยี่ห้อที่มันมียี่ห้อเนี่ยเราค่อนข้างจะมั่นใจในสินค้าของเขาหน่อย วัสดุที่ใช้งานเนี่ยค่อนข้างจะดีไม่ใช่พลาสติกก๊อบแก๊ปนะ มีตัวเปิดตัวตั้งเวลา มีลำโพงตรงนี้ speaker ก็ปลั๊กเสียบ เสียบปุ๊บเขาก็จะบอกเลยว่าให้เริ่มตั้งนาฬิกากดค้างไว้กี่นาทีวินาทีเนี่ยก็ไปดูเอาละกันนะครับ ในรีวิวต่างๆมีเยอะแยะให้ดู คราวนี้ที่สำคัญคือหลอดอันเนี้ยสองหลอดเนี้ยมันใช้ได้ถึง เก้าหมื่น ชั่วโมง ใน เก้าหมื่น ชั่วโมงเนี่ยปีหนึ่งเราก็ตีเฉลี่ยว่าเราใช้ประมาณหกร้อยชั่วโมงนะฮะประมาณหกร้อยชั่วโมงพวกเนี้ยหกร้อยชั่วโมงปีหนึ่งหกร้อยชั่วโมงก็เสร็จแล้วทั้งหมดเนี่ย เก้าหมื่น ชั่วโมงผมว่าเราก็ใช้ประมาณสิบปีพอดี หลอดมันถึงจะหมดอายุ คราวนี้หลอดพวกนี้มันเป็นแสง ยู วี เอ UVC มันก็จะฆ่าเชื้อโรคในในบริเวณรอบๆ แล้วก็เปิดค้างไว้อย่างเงี้ย ข้อดีของตัวนี้ครับผมชอบมากที่สุดคือคือมันมีเซ็นเซอร์เวลาเรามีสัตว์เลี้ยงหรือว่ามีเราเดินเข้ามา มันจะตัดออก มันจะปิดทันที เราเพราะงั้นเราต้องไปแอบดูมัน ว่ามันมีแสง เพราะงั้นการการที่ไปมองแสงพวกนี้ก็ไม่ดีอยู่แล้ว ก็ทิ้งไว้ตามสัญญาณ ถึงเวลาปิดให้มันตัดเอง มันก็จะฆ่าเชื้อหมดนะฮะบริเวณโดยรอบ แต่ที่อีกข้อหนึ่งที่สำคัญคือสมมุติเป็นห้องกระจกเนี่ย มันจะไม่ผ่านกระจกนะ แสงตัวนี้ มันจะหยุดที่แค่กระจก อันเนี้ยใช้ดีเพราะว่าพวกม่านพวกเนี้ยที่ว่ามันมีเชื้อราเชื้อโรคต่างๆที่อยู่ตามม่านเนี่ย มันจะฆ่าเชื้อหมดเลย สิ่งที่เราตั้งตรงเนี้ยข้างล่างเนี่ย ไม่ได้ เพราะงั้นเราต้องหาอะไรที่ตั้งตรงเตียงสมมุติเตียงเนี้ยเราก็ เอาอันนี้ตั้ง ต้องหาอะไรที่มันเล็กกว่านี้ เพราะข้างตรงเนี้ยจะได้ไม่โดนฆ่าเชื้อ เราก็จะใช้พวกเครื่องดูดฝุ่นที่มีแสง แสง UVC พวกนี้ก็จะฆ่าเชื้อได้ พวกข้างล่างนะครับ อย่าลืมนะครับ ห้าถึงสิบ วินาที ทุกครั้งที่ผ่านแสง แล้วมันจะดีขึ้น ก็ไปซื้อ ที่ดูดฝุ่นที่มันมีแสงนั่นนะฮะ แค่เล็กๆนั่นนะฮะ ก็ได้เรื่องเหมือนกันแล้วครับ นี่ ไม่มีอะไรฮะ ยี่ห้อนี้ควรมีฮะ ควรมีไว้ในติดบ้าน โอเคครับ